นี่มันเขาอะไรวะเนี่ย แล้วนี่มันคือตัวอะไร แล้วนี่ล่ะมันคือยุคอะไรกัน ดวงอาทิตย์ที่ดับแสง เปลี่ยนเป็นแสงไฟที่หม่นหมอง กลางหุบเขาที่มืดมน จนแสงตะวันยามเช้าผ่านเข้ามา แล้วตอนนี้พวกเราก็ได้อยู่กันที่ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ในจังหวัดอุทัยธานี อำเภอลานสัก กลางหุบเขาที่มีชื่อว่า หุบป่าตาดนั่นเอง ความอลังการที่ปรากฏต่อหน้าพวกเรานั้น ท่ามกลางธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนขนาดใหญ่ กลางหุบเขาแห่งนี้ มันทำให้พวกเรานั้น นึกถึงสถานที่เก่าแก่อยู่ที่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นเขาหินปูนที่มีอายุเก่าแก่ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านปีเลยทีเดียว สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าหุบป่าตาด แสงแดดที่แผดเผาพวกเราไปทั่วร่าง เมื่อถูกคาเฟอีนไปหล่อเลี้ยงร่างกาย มันทำให้พวกเรานั้น เหมือนเข้าไปสู่ในจินตนาการ ที่สามารถย้อนเวลาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกยุคดึกดำบรรพ์ของหุบป่าตาดแห่งนี้
เดินไปชมถ้ำในหุบป่าตาดหน่อยตอนนี้
ในหุบป่าตาดแห่งนี้ เมื่อพวกเราเดินขึ้นไปด้านบน พวกเราจะพบเจอกับถ้ำหินปูน โดยพวกเรานั้นจะต้องเดินฝ่าความมืดของถ้ำออกไป เพื่อที่จะเดินฝ่าทะลุเวลา ไปดินแดนมหัศจรรย์ของหุบป่าตาด
มันเดินลงไปข้างล่างเลยนี่
ใช่ดูต้นตาลเนี่ยดูไงต้นตาลอยู่นี่ไง ต้นตาลกับต้นตาลจะต่างกัน
อยู่กับอาจารย์ออฟเว้ย อยู่ในป่าตาด
อเมริกาโน่เย็นหวานปกติ
อยากกินกาแฟเพิ่งกินมาจะกินอีกแล้ว
<laughs> รู้จักต้นตาลกันไหมครับรู้จักกันแต่ต้นตาลนะต้นตาลรู้จักไหมนี่ต้นตาล
ต้นตาดอ่า
ต้นตาลต้นตาล ลูกตาลครับลูกตาลไม่ใช่ลูกตาลนะ
ความมหัศจรรย์ของดินแดนแห่งนี้ พวกเราจะพบเจอหินปูนที่ถูกน้ำกัดเซาะ เป็นรูปทรงลักษณะต่างๆกันออกไป ถ้ามองแล้วก็เหมือนประติมากรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมา แต่นี่คือธรรมชาติสร้างตัวมันขึ้นมาเอง ในรูปแบบของธรรมชาติที่ควรจะเป็น
อ่ะ แม่อยู่ในกลางป่าตาดเลยเว้ย
เอาพร้อมยัง
ข้ายังไม่พร้อมแป๊บหนึ่ง
เจ้าพร้อมยัง ข้าพร้อมแล้ว เหมือนไหม พร้อมแล้วก็จวด
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าเรานั้น เมื่อพวกเราได้เข้ามาสัมผัส และพบเจอด้วยตาของพวกเราเองนั้น มันเหมือนกับว่า พวกเราได้หลุดมาอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ หรือยุคของไดโนเสาร์นั่นเอง ซึ่งภาพแบบนี้ มันเคยปรากฏให้พวกเราเห็นในวัยเด็ก ด้วยสื่อทีวีหรือโทรทัศน์ ที่มาในรูปแบบภาพยนตร์หรือการ์ตูน แล้วปรากฏการณ์ที่เราได้พบเจอในวันนี้ ต้องบอกเลยว่า มันช่างอลังการและสวยงามมากเลยทีเดียว แล้วที่นี่ก็ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่าง ที่พวกเราไม่เคยพบเจอเลย
กิ้งกือมังกรสีชมพู หุบป่าตาดแห่งนี้ได้มีการพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ และที่พบได้แห่งเดียวในโลก ที่ประเทศไทยโง่ไม่ธรรมดาครับ พบแห่งเดียวในโลกครับ พบเห็นครั้งแรกที่หุบป่าตาด สิ่งนั้นก็คือกิ้งกือมังกรสีชมพูจัดอยู่ในอันดับที่สามของการค้นพบ สิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกโอ้โห
อืมมันไม่ทำอะไร
ไม่ใช่ของธรรมดานะเนี่ย
อืมอืม
ของใหม่ของโลกแล้วที่เดียวด้วย พบเห็นได้ในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี แหมนี่มาพอดีเลย
แล้วนี่ก็คือความสวยงาม ความเป็นธรรมชาติของเขาหินปูน ของหุบป่าตาดแห่งนี้ แล้วยังแฝงไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเต่าล้าง คัดค้าว ขนุนดิน ต้นตาด และพืชพันธุ์นานาชนิด ที่ให้ความร่มเย็น และความเป็นธรรมชาติของหุบป่าตาดแห่งนี้ แล้วสิ่งหนึ่งที่พวกเราไม่เคยพบเจอมาก่อนนั่นก็คือ มังกรสีชมพู หรือกิ้งกือนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าหุบป่าตาดแห่งนี้ จะเป็น memory ความทรงจำ ที่พวกเราจะไม่มีวันลืม แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของหุบป่าตาด แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานี ที่พวกเราได้แต่ขี่รถผ่านไปผ่านมา ไม่เคยได้แวะเลย หลังจากที่พวกเราได้ชมความสวยงามของหุบป่าตาดไป พวกเราก็ได้ถามตัวเองว่า การเดินป่าครั้งนี้ ทำไมพวกเราไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเลย หรืออาจเป็นเพราะแหล่งโอโซนชั้นดี ของหุบป่าตาดแห่งนี้กันนะ ที่ทำให้พวกเราไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเลย
เจอมันมังกรนะมังกร
ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ
มังกรมังกร